ที่โรงน้ำดื่มของเทศบาลตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ขบวนของกลุ่มแม่บ้าน ได้ไปตั้งแถวแล้วนะครับเพื่อแสดงออก ถึงพลัง ความรักความสามัคคีของ ตำบลแม่ยาวของกลุ่มแม่บ้านนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลใน 15 หมู่บ้านตามที่เจ้าที่ได้กำหนดไว้ พิธีเราวันนี้ นะครับมี พิธีถวายราชสดุดี จะเริ่มเวลา 9 นาฬิกา หลังจากเสร็จ พิธีถวายราชสดุดีหลังจากนั้นพอเสร็จครบทุกหน่วยงานแล้ว ประธานจะกล่าวคำ ถวายสดุดีมหาราชินี ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีหนึ่งจบ และเพลงสดุดีมหาราชา สองจบ ขณะที่เปิดเพลง สรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา เชิญชวนผู้ร่วมงานทุกท่านร่วมกันร้องเพลง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เสร็จจากนั้น ทุกคนพิธีการถวายราชสักการะ และต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่คุณแม่ดีเด่น ของตำบลแม่ยาว และคุณแม่ดีเด่นของหมู่บ้านทั้ง 18 หมู่บ้าน ในตำบลแม่ยาวซึ่งตอนนี้คุณแม่ดีเด่นแต่ละหมู่บ้านก็ได้เตรียมพร้อมและก็เข้ามานั่งประจำที่บางส่วนแล้ว เสร็จจากมอบใบประกาศเกียรติคุณคุณแม่ดีเด่นแล้วก็จะเป็นการ มอบใบประกาศผู้ทำคุณประโยชน์ ให้กับราชการและท้องถิ่น หนึ่งท่าน นะครับคือ คุณบุญศรีอภิญญาวิสาร เปตองลีกประจำปี 2500
ตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะขาดอีก2หมู่บ้านนะคะหมู่ที่2และหมู่ที่13นะคะถ้ารายงานตัวเสร็จแล้วเชิญที่ประจำที่นั่งด้วยนะคะแล้วตัวแทนที่ถือพานพุ่มนะคะมีเก้าอี้สำหรับท่านที่จะนั่งใน ศาลาพิธีนะคะเชิญที่ศาลาพิธีเลยค่ะเพราะว่าจะมีชื่อติดอยู่นะคะว่าท่านจะนั่งตรงไหนนะคะทุกหน่วยงานนะคะทั้งหมดมี 22 หน่วยงานนะคะและมี 18 หมู่บ้านนะคะแสดงที่นั่งของท่านอยู่ในบริเวณพิธีนะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ ค่ะแล้วท่านที่จะวางพานพุ่มนะคะเชิญลงทะเบียนด้วยนะคะผู้แทนจากองค์กร22องค์กรนะคะแล้วก็จาก18หมู่บ้านนะคะขอเชิญลงทะเบียนด้วยนะคะเพราะว่าทางฝ่ายทะเบียนนะคะทางกาชาดว่ายาวแล้วก็มูลนิธิกระจกเงานะคะขอลงทะเบียนด้วยค่ะ
สำหรับรายชื่อ หน่วยงานที่ประกาศแล้ว ว่าท่านยังไม่มารายงานถ้าหากว่าท่านไม่ ได้มาขอให้ตัวแทนมาแจ้งด้วยนะครับว่าวันนี้ติดงาน อื่นๆไม่สามารถมาร่วมได้ก็ให้ท่านมาแจ้งฝ่ายทะเบียน นะครับว่าท่านไม่สามารถมาได้ก็จะได้ไม่รอนะครับ
นะคะ ขอเชิญด้วยค่ะคุณแม่ดีเด่นค่ะหมู่ที่3ค่ะ หมู่ที่2นะคะคุณแม่หมู่ที่2นะคะบ้านรวมมิตรนะคะคุณแม่ดีเด่นมาหรือยังคะ ลงทะเบียนแล้วเชิญค่ะ
ทำคุณประโยชน์ด้วยนะครับผู้ทำคุณประโยชน์และก็ตัวแทนที่จะรับใบประกาศเกียรติคุณด้วย สำหรับผู้ทำคุณประโยชน์คุณพ่อบุญศรีอภิญญาวิสาร เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับราชการ และก็ท้องถิ่นเรา คือท่านได้ขออนุญาต นำเรียนให้พี่น้องได้ทราบเพื่อเป็นการประกาศ คุณงามความดี ท่านได้เป็นผู้เสียสละ นะครับเงินส่วนตัวแรงกายและก็แรงทรัพย์ท่าน โดยการ ซ่อมแซมถนนหนทางจากบ้านทุ่งหลวงไปสู่บ้านห้วยแม่ซาของพี่น้องประชาชนตำบลแม่ยาวทุกท่านต้องขอขอบคุณและก็ประกาศเกียรติคุณ
แม่ดีเด่นนะคะที่ได้มาเป็นตัวแทนนะคะได้รับ
ของหมู่บ้านที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียน บางทีท่านอาจจะมาแล้วแต่ไม่ได้ลงทะเบียนแจ้งฝ่ายทะเบียนนะครับ มีหมู่หนึ่งนะครับบ้านห้วยขม ยังไม่แจ้งลงทะเบียนนะครับ หมู่หกบ้านศรีปยาง ยังไม่แจ้งลงทะเบียนนะครับผ่านทุ่ง หมู่10นี่ห้วยขมนอกนะครับ
ค่ะถ้าท่านไม่ได้มาในวันนี้นะคะเราก็จะได้ไม่ประกาศรายชื่อนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่นะคะสำหรับผู้ที่จะเป็นตัวแทนถวาย พานพุ่มนะคะ
ครับ ทุกท่านเงียบๆนะครับ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทชินีนาถ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ณ โอกาสบัดนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เบิกตัวนายชุมพลสนิทวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้ายและประธานกลุ่มโรงเรียนแม่ยาวดอยห่าง
ยาวค่ะ ฝ่ายสภาเทศภูธรแม่ยาวค่ะ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนแม่ยาวดอย ชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่ยาวค่ะ สภาวัฒนธรรมตำบลแม่ยาวค่ะ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนค่ะ อาสาสมัครพัฒนาชุมชนตำบลแม่ยาวค่ะ หมู่ บ้านที่1บ้านห้วยขมในค่ะ หมู่บ้านที่3หมู่ที่10บ้านห้วยขมนอกค่ะ หมู่ที่11บ้านห้วยแม่ซ้ายค่ะ หมู่ที่12บ้านแคววัวดำค่ะ หมู่ที่13บ้านพนาสวรรค์ค่ะ หมู่ที่14บ้านสิริราชค่ะ หมู่ที่15บ้านออบแสวงค่ะ หมู่ที่16บ้านท่าหลุกค่ะ หมู่ที่17บ้านดงเจริญค่ะ และหมู่ที่18บ้านโป่งผำพัฒนาค่ะ
จะได้นำกล่าว คำสดุดีมหาราชินี เพื่อ ถวายความจงรักภักดี ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวตำบลแม่ยาวทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสยินดีเป็นล้นพ้น ที่วโรกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ 80 พรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชม ในพระบุญญาบารมีและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ จากพระราชกรณียกิจ ของพระสงฆ์นิกร และความมั่นคง ของอเนกประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพระสงฆ์นิกรและความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของปวงอาณาประชาราษฎร์ ในยามที่บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าโดยธรรมชาติ หรือโดยมนุษย์เป็นผู้ก่อขึ้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทประทับใกล้ชิดพระสงฆ์นิกรโดยไม่ทรงหวาดหวั่น ต่อพยันตรายด้วยน้ำพระราชหฤทัยในวโรกาสเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2555 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายทั้งที่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ประกาศความสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากล ได้โปรดอภิบาล ประทานพรชัยมงคล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระพลานามัยสมบูรณ์ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชทานประสงค์จำนงหมายใด ขอจงสำเร็จ ดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบชั่วนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับเป็นประธานครับแล้วก็พี่และก็ท่านผู้มีเกียรติ
25 เกิดขึ้นจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตำบลแม่ยาว ที่ตระหนักถึงความสำคัญในวันแม่แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 12 สิงหาคม โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม 1. เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 2. เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักในความสำคัญของวันแม่แห่งชาติ และได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเนื่องในวันแม่ เนื่องในวันสำคัญของชาติ 3. เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสดงความรักความกตัญญูต่อมารดา โดยมีกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของเทศบาลตำบลแม่ยาวดังนี้ ภาคเช้ามีพระราชพิธีถวายพระพรชัยมงคล การมอบใบประกาศเพื่อเชิดชูแม่ดีเด่นระดับตำบลและระดับหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลแม่ยาว และกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติต้นไม้ของแม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งจะร่วมกันปลูกต้นไม้ณบริเวณริมแม่น้ำกกสำนักงานเทศบาลตำบลแม่ยาว ภาคบ่ายมีการแข่งขันเปตองลีกรอบชิงชนะเลิศ ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติมอบใบประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นระดับตำบลและระดับหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลแม่ยาวขอกราบเรียนเชิญ
และท่าน แม่นางสุโมนะนะครับ
และคุณแม่คำจังสามยอด
นั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวจะมีพิธีในเชิญท่านประธานขอบคุณมากครับเชิญท่านประธานนั่ง ประจำที่นะครับ เดี๋ยวให้ แม่บ้านได้นั่งพักผ่อนกันนะครับและจะมีพิธีขั้นตอนหนึ่งนะครับ ของเกี่ยวกับ พิธีมอบใบประกาศไปเป็น กุศลนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันเฉลิมพระชนมพรรษาถือว่าเป็นบุคคล นะครับ ด้วยนะครับ
เขาถ่ายอยู่เลยไปไม่ได้เลย
สำหรับบรรดาลูกหลานที่จะถ่ายภาพเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการตรงนี้แล้วนะครับแล้วจะอนุญาตให้ท่านถ่ายเป็นการส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ขอถ่ายเป็นทางพิธีการเป็นทางการก่อนนะครับ ครับและเชิญผู้ใหญ่บ้านนะครับ ชุดต่อไปนะครับเชิญจะเป็นฝ่ายสภา นะครับฝ่ายสภาเทศบาลนะครับคณะสททุกท่าน นะครับเตรียมเลยนะครับเตรียมแถวเลยครับเชิญมาทางบันไดเลยนะครับเดี๋ยวชุดนี้เสร็จท่านก็ขึ้นต่อเลยนะครับ